สวัสดีครับ เมื่อตะกี้ เจอนก ติดตาข่าย ไม่เชิงติดตาข่าย มันมันเข้ามากิน เข้ามาใน มุ้งมุ้งคอกควาย แล้วออกไม่ได้นะครับ ก็เลยจับมาปล่อย นกเขา ไม่ใช่นกเรา นกเขาชวามั้ง ไม่รู้จักเหมือนกัน นำมาปล่อยที่ทุ่งนาที่สวนหญ้า เดี๋ยวจะปล่อยให้เป็นอิสระ อย่าไปติดกับดักใครอีกนะ นะนกน้อย ปล่อยนกก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน จะได้มีโรคภัยไข้เจ็บ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะเจ้านกน้อยเอาไปลูกไป ไป ไปแล้ว นู่น หายวับ หวยเมื่อวานก็ออกทะเบียนรถนะครับ แปดหกเจ็ด รถนี่เก้าหกเจ็ด คนขับนั่งหน้า แมวนั่งหลังนะครับ <laughs> เก้าหกเจ็ด แม่ เกิดเป็น ก็เคยออกสามตัวบน เก้าหกเจ็ดมาแล้ว แล้วก็เก้าเก้าเจ็ดมาแล้วนะครับ เมื่อวานออก แปดหกเจ็ด แต่ไม่ได้ซื้อนะครับ ดวงจะมีกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ